ต้องรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในแนวทางที่สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะครับทางบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนผู้บริหารร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น เดลิเวอรี่ มุ่งมั่นครับในการดำเนินธุรกิจ บนพื้นฐานของความรับผิดชอบต่อสังคมควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับอย่างยั่งยืนล่าสุดมีการขยายจุดบริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี แล้วก็เพิ่มจุดสะดวกชาร์จมากยิ่งขึ้นทั้งกทมแล้วก็ปริมณฑลตลอดจนพื้นที่เศรษฐกิจเพื่อที่จะช่วยลดโลกร้อนครับ
ตลอดการดำเนินธุรกิจเคียงข้างสังคมไทยกว่า สามสิบ ปี บริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน ผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น เดลิเวอรี่ ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการดำเนินธุรกิจอย่างรับผิดชอบ โดยได้ขับเคลื่อนโครงการและมาตรการต่างๆ ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างสิ่งแวดล้อมสีเขียว และการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมต่อชุมชนและประเทศชาตินายยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนกล่าวว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ร่วมกับซัพพลายเออร์นำนวัตกรรมมาปรับเปลี่ยนพาหนะในการส่งสินค้า เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าผ่านบริการ เซเว่น เดลิเวอรี่ เป็นรถที่ใช้พลังงานจากกระแสไฟฟ้า โดยทยอยปรับเปลี่ยนและกระจายสู่สาขาต่างๆทั่วประเทศ อาทิความร่วมมือกับการไฟฟ้านครหลวง หรือกฟน.ติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าจำนวน สอง จุดบริษัทพลังงานมหานครจำกัดหรือ อี เอ จำนวน ยี่สิบเอ็ด จุด แบ่งเป็นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยี่สิบ จุด และร้านสาขาธาราพัทยา หนึ่ง จุด และบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดจำนวน หนึ่ง จุด รวมจำนวน ยี่สิบสี่ จุด เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อต่อยอดนโยบายอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมของบริษัท เตรียมพร้อมรับสังคมไทยสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตล่าสุด ซี พี โอ ร่วมกับเมืองพัทยาและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เปิดบริการเครื่องอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าพิกัดสูงที่สุดในประเทศไทย หรือ อี วี Supercharge ขนาด สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ ณ สถานี ที อี เอ โวต้า บริเวณร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาท่าเรือแหลมบาลีไฮ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเดินหน้านโยบาย เซเว่น Go Green เพื่อสิ่งแวดล้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับเป็นหนึ่งในโครงการที่อยู่ภายใต้นโยบาย เซเว่น Go Green ซึ่งเป็นการประสานงานร่วมกันระหว่าง ซี พี โอ เมืองพัทยาและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ได้มีเจตนารมณ์ร่วมกันในการรักษาสิ่งแวดล้อม และการใช้พลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในการนำรถไฟฟ้าออกมาใช้มากขึ้นอีกด้วย นับว่าความร่วมมือครั้งนี้จะส่งผลให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อประเทศชาติประชาชนและสังคมไปพร้อมๆกันและเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เซเว่น อีเลฟเว่น มีรถบริการ เซเว่น เดลิเวอรี่ ที่ใช้รถพลังงานไฟฟ้าจำนวนกว่า หนึ่งพัน คัน และในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก มีแผนขยายสู่ สองพันสามสิบห้า คัน โดยตั้งเป้าหมายที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกว่า หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ ตันคาร์บอนต่อปี เปรียบเทียบเป็นการปลูกต้นไม้กว่า สองแสน ต้นต่อปี จากนโยบายการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าหรือรถ อี วี ตามนโยบายของสำนักนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานที่มีเป้าหมายให้เกิดการใช้รถยนต์ประเภทไฮบริดปลั๊กอินและแบตเตอรี่รวม หนึ่งล้านสองแสน คันในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นไปตามปณิธานองค์กรร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสต่อกันของ ซี พี ออล
พัก